ฮัลโหล สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องชาว เอฟ ซี ลูกเผาที่รักทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะผมก็จะมาแชร์เทคนิคที่ผมเทรดกับลูกเผาประจำในกลุ่ม Telegram นะครับ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยถ้าหากจับทริคจับอะไรก็เอาไปต่อยอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เทคนิคอะไรบ้างนะ มันก็เป็นเป็นอ่าเป็นคลิปที่ตัดจากไลฟ์สดเอาไปแชร์นั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคทุกคนก็มาที่แพลตฟอร์มของ Olymp Trade นะฮะตอนนี้เนี่ยผมกำลังเริ่ม live stream นะฮะตอนนี้ ทุกคนในกลุ่มก็กำลังเข้ามาแล้วนะครับมาเทรดสดในกลุ่ม Telegram แห่งนี้นะครับทุกคนนี่นี่อยู่นี่อืม ผมกดลงทองคำเพราะว่าอะไรรู้ไหม นี่เพราะว่า มันเป็นอะไรครับมันเป็น overbought overbought มาก่อนแล้วทั้ง อาร์ เอส ไอ ก็ดี Sto ก็ดีนะครับ อาร์ เอส ไอ ผมตั้งค่าสิบสี่มาตรฐานเลยนะครับส่วนห้าส่วนห้าส่วน Sto เนี่ย Stochastic ก็ผมตั้งห้าสามสามนะครับก็ เล่นสูตรอของ สูตรคู่ Oscillator นะครับคิดว่าควรจะกลับตัวลงสักแท่งนึงพอละเพียงพออันนี้ผมก็ pending ที่เวลานะสองทุ่มครึ่งตอนนี้มันสองทุ่มยี่สิบแปดนะครับทำไมผมถึง pending เหตุผลจะมีอยู่สอง สองข้อหลักๆนะฮะข้อที่หนึ่งคือ เพื่อความพร้อมเพรียงแห่งการเข้าเทรดพร้อมกันนะในกลุ่ม Telegram นะครับข้อที่สองคือเราไม่รู้เลยว่าใน time frame ในแท่งเนี้ยมันจะขึ้นหรือลงนะครับถ้าขึ้นแสดงว่ามันปั่นเพื่อลง <laughs> คิดยังไงถ้ามันปิดแดงแสดงว่ามัน confirm เพื่อที่จะลงนี่อันนี้คิดเข้าข้างตัวเองนะประมาณนี้นะครับก็ง่ายๆไม่มีอะไรมากนะ เนี่ยเห็นปะ อาร์ เอส ไอ มันเหมือนจะลงแต่ Sto จะตัดขึ้นเนี่ย นี่ผมเล่น time frame ห้านาทีนะ นี่ time frame หนึ่งนาทีก็เหมือนจะ ทำ high low หนึ่งนะ high low หนึ่งก็คือ high ตรงนี้มันเป็นหนึ่งชั้นชั้นที่หนึ่งก็ว่าไปอันนี้อันนี้ new high เนี่ยประมาณนี้นะผมก็เลยมองว่าน่าจะลงนะละมั้งประมาณแต่ไม่รู้ทางไหนไงแต่ก็ลงแน่ๆอะไรประมาณนี้ นี่อันนี้มีความรู้เรื่องของ high low ละไม่ใช่ high low ป๊อกหนึ่งนะ high low หนึ่ง high low สอง high low สองก็ว่าไปไปศึกษาเพิ่มเติมได้ครับเรื่องการเกิด high หรือการเกิด low พวกนี้ไปศึกษาเพิ่มเติมได้ อืม เดี๋ยวจากนี้ไปก็รอเวลานะครับ ก็ถ้าหากเพื่อนๆสนใจเข้ากลุ่ม Telegram ทักมาได้เลยครับเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป Store Play Store ก็ ไปที่ใต้ description ก็เข้ามาได้เลยนะจะเข้าไปที่กลุ่มเปิดก่อนเนาะก็จะมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารทั่วไปบทความทั่วไปนะครับทุกคนก็ แวะเวียนเข้ามาอ่านกันได้นะฮะไม่เหงาแน่นอนนะครับ แจ้งแจ้งเตือนกับทุกชั่วโมง <laughs> โคตรขยันเลยผมเนี่ยเสร็จแล้วก็ อยากเข้ากลุ่มปิดเนาะ ก็ ให้ไปที่ แอท tantrader นะครับตรงนี้เลยอยากเข้ากลุ่มปิดครับอยากเข้ากลุ่มปิดค่ะก็ว่าไป อ่ามีคนบอกว่า นี่ โกสิบเปอร์เซ็นต์เอง สงสัยผมต้อง เดี๋ยวรอคู่ใหม่แล้วกัน ต้องเล่นคู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้เป็น วี ไอ พี นะครับ ก็เลยไม่เหมือนกันเท่าไหร่ อ้าวลองคู่ไหนดีเนาะ ลอง อี เอ แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมก็จะทำแบบนี้ผมก็เล่น เอ๊ะ มันเห็นพ้องต้องกันไหม ก็กดลองไปแท่งหน้านะคะ สองทุ่มจุดสามห้า กดลง มันจะมีคลาดเคลื่อนอยู่นะฮะ โอ้ไปไหนล่ะ กด อืม แล้วผมก็แก้แคป มันก็ไปลงในกลุ่มนะคะ เทรดสดนี่ผมจะเทรดประมาณสักสาม ถ้า win สามไม้คือเลิกเลยนะครับ win สามไม้คือเลิก แล้วก็ ถ้ายัง loss อยู่ก็อาจจะสี่หรือห้าไม้นะครับ ก็พอละ ไม่ไม่ต้องเทรดอะไรมากมายทุกคน พอดีพอดี เทรดเยอะเกินไปก็ overtrade นะครับ E Y A U D อันนี้เหตุผลก็ว่าไปนะฮะถึงมันลงแล้วก็ช่างเถอะ เพื่อบอก เพื่อความพร้อมเพรียงกันนะครับ เวลาเราจะซอยไม้ก็ให้ทำการลดระยะเวลาให้เท่ากับออเดอร์แรกที่เราลงไปนะฮะ ผมคิดว่ามันจะลงนะ สมมุติว่าคิดว่าจะลงนะฮะ ก็กดกดลงได้นะ ซ้ำย้ำๆได้นะทุกคน แต่ต้องรอให้มันปิดแท่งก่อน ประมาณนี้ ถ้ามัน cover มันก็จะกำไรนิดๆหน่อยๆ แต่มันไม่ได้อะไรมากมาย แต่ถ้าโดนลากก็ก็ต้อง เอส แอล <laughs> เออ เนี่ยถ้ากำไรประมาณ สามสิบห้า เห็นไหมตรงเนี้ย สามสิบห้า เหรียญ ถ้ากำไรนะครับ แต่เนี้ยมันขาดทุนอยู่ ทองนี่ ต้อง follow trend เท่านั้นนะคะ ส่วนอย่างนี้ไม่ได้เลย ตอนแรกก็คิดว่ามันจะลงเพราะว่ามันติดเส้นไง เหลือหนึ่งนาที ดูนะความโหดของผม ดูความโหดของผม ซอยทุกเอ่อทุกเปลี่ยนแท่ง one two three one two three ลงอันสี่ ไม่ไม่ได้ซอยแล้วครับ มันมันใกล้เกินไป เดี๋ยวผมจะจะทำให้เพื่อนๆในใน YouTube นะเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกันนะครับ เวลาที่เราที่โดนล่างก็ก็ซอยไป เนี่ยทำไฮเดิมมันต้องรอปิดแท่งดีๆก่อน เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแท่งนี้มันจะทำ new high ไหม ถ้าไม่ทำก็คงต้องลงมาแล้ว แต่ชนิด Excel เฟรียนปิ้วห้านาทีก็น่าจะลงได้ละ อันนี้ต้องบอกในกลุ่มก่อนว่าเราเทเสียนะครับ <laughs> หมายแรกหมายแรก แต่ว่าตอนอัดคลิปนี่ เล่นเล่นไปสองไม้ไปแล้ว เทรดละวัน Loss นะครับ เหล่าแรกนะเหล่าแรก พยายามเตรียมกระสุนสักสิบไม้ยี่สิบไม้ให้ดีเพราะว่าเผื่อลากเผื่อซอยนะครับทุกคนเราจะได้ซอยถูก คลิปนี้ผมทำไปแล้วนะคนที่ไม่ไม่รู้ว่าซอยนิ้วก้อยยังไงขายมากกว่าราคายังไงกดตรงนี้นะคลิกที่นี่นะครับเพื่อที่จะชมคลิปนะทุกคน เนี่ยมันก็คือคลิปนี้แหละ การแก้ไม้ซอยไม้เห็นไหมเนี่ยก่อนหมดเวลานะครับก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดู อี เอ คู่นี้ต่อ เอาผมจะลองเล่น อี ยู อาร์ เอ็น แซด ดี มั้งเนี่ยลอง follow มันแล้วกันนะครับ ยี่สิบจุดหนึ่ง ยี่สิบจุดสี่อ่ะ อีกสักไม้นึง วันนี้วันนี้เน้นลงเดียวเลย เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี อันนี้นะครับที่ผมเล่นลงเพราะว่า ราคาอยู่ต่ำกว่า อี เอ็ม เอ สิบ นะครับมองแบบนี้แหละ <laughs> ง่ายดีนะครับเดี๋ยวมันชน อี เอ็ม เอ ใหม่ผมก็จะซอยใหม่ นี่ไม้ซอยของเราโกยังไม่ลงเลย ยังไม่ลงเลยค่ะ แต่มันก็ควรลงได้แล้วนะคะ เปิดๆคนในในนั้นอ่ะ เออ อะไรนะรู้กันหมดละ คนที่ดูในไลฟ์รู้รู้กันหมดละ อ้าวอยากขึ้นมานะคะลงไปเลยค่ะลงไปลงไป เหลืออีกสองนาทีสุดท้ายทุกคน นี่ดูทองอ่ะดูทอง ทองบินเลยครับไม่สนละ เอส แอล เลยดีกว่า เนี่ยทำนิวไฮแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมผมจะชอบแบบปล่อยยาว เนี่ยปล่อยยาว โอ้ ลงมาอยู่นะลงมากินออเดอร์อยู่นะ จะกินออเดอร์เราไหม จะกินตับออเดอร์เราไหม เดี๋ยวคอยดูกันไม้ซอยก็น่ารุ้นโอ้โหกินตับ อ่ะลงมาสิลูกพี่ลงมาลงมาลงมาอีกลงมาอีกลงมาประมาณนี้เลยลูกพี่ เทขาลงมาเทขาลงมาเทขาลงมา เทขาลงมาเทขาลงมาสามสิบนาทีสามสิบวินี่มันเป็นอะไรที่ยาวนานมากเพราะเราโฟกัสไงครับ โฟกัส นี่ผมตีแนวต้านแบบแม่นมาก <laughs> สุดๆอีกนิดนึงอ้าลงมาสุดพี่ลงมาลงมา ลงมาไอ้ไหวแตวแตกแล้วเนี่ยแตวแตก สามสองหนึ่ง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 อ้าลงมาลงมาลงมาเออนั่นแหละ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  เออแต่ อี เอ ก็โอเคอยู่ โอเคไอ้ทองอ่ะแก้ได้ละอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทุกคนแก้ไม้อ่ะนะ แล้วก็ส่วน อี เอ ไม้สอง win คนในในนี้คนที่อยู่ในกลุ่มเขาไม่รู้เรื่องแต่คนที่ดูไลฟ์สดอ่ะเออรู้เรื่อง เขาตามเหตุทุกเหตุการณ์เพราะว่ามันเร็วนะฮะมันเร็วมันของจริงนะครับจริงเจ๊งจริงเสียจริงนะ อ่ะไปบอกในกลุ่มเพื่อนๆในกลุ่ม Telegram อ่ะ เราสอง win นะ เราสอง win นะ <laughs> อ่าเทรด ลาวตรู win กระบอม อืม ส่วนในนี้อ่ะ ไม่จะเทรดอีกรอบพอละพี่คิดว่าพอละ อ่ะประมาณนี้ก่อนเพราะว่ารู้สึกถ้าเรา win สองเนี่ยมันก็จะประมาณร้อยหกสิบเนาะ ร้อยหกสิบลบหนึ่งร้อยมันก็ประมาณกำไรหกสิบดอลลาร์อ่ะมันก็ สองพันบาทอ่ะ เพียงพอแล้วเพียงพอต่อการดำรงชีวิตแล้วอ่ะ ประมาณนั้นยาวๆสิลูกพี่ลงมายาวๆยาวๆสียาวๆแม้ตรงนี้มันเป็นไอ้ตรงถ้าเขาปิดตอนนี้เราจะได้กำไรแปดดอลนะถ้าเพราะมันเป็นปุ่มสีเขียวๆคือ กำไรไงกำไรมากกว่าทุนนะครับจะปิดตอนนี้ก็ได้ปิดตอนไหนก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆเวลาทุกคนเทรดสดกับผมก็จะบอกอยู่แล้วนะครับ จะปิดตอนนี้ก็ได้แต่ไม่ปิดก็ได้แล้วแต่นะฮะถ้าไม่ปิดก็รอกินเต็มอ่ะนะครับเดี๋ยวเราไม่มั่นใจเลยก็ปิดปิดก่อนก็ได้ นะครับ ต้องสามารถพอแล้วต้องเนี่ยวันนี้ เพราะเพราะว่าไม่ใช่อะไรผมแก้ทองได้ไง แก้ทองไอ้ตัวนี้ได้เนี่ย cover อะไรบ้างเนี่ย สามร้อยสิบสิบห้า cover ร้อยห้าสิบ cover cover สองร้อยห้าสิบอ่ะ ก็กำไรร้อยหนึ่งมันก็เพียงพอแล้วอ่ะนะเทรดอะไรเอาไปเอาตายหรออะไรประมาณนี้ ไม่หนูใหม่นะครับเธอมีออกอไหม เธอมีสมองไหม เออใช่ฉันมีสมอง พูดเองเออเองนะเนี่ย ไปไป ลงไป มันจะลงต่อได้อยู่ follow trend นะ ไม่ยากและก็ไม่ง่ายใช่ไหมทุกคน เออลืมบอกว่าผมใช้ตัว อี เอ็ม ไอ อะไรบ้างนะมี อี เอ็ม เอ สามหกห้าหนึ่งตัวแล้วก็ อี เอ็ม เอ สิบนะครับตอนนี้ที่ผมใช้นะครับ สิบไว้วัดเทรนเล็กๆนะครับผม ส่วนสามหกห้านี่ไว้วัดเทรนใหญ่แล้วก็แนวรับแนวต้านหนานะครับไว้ซอยไม้เวลามันตัดกันเนี่ยตัดแต่ต้นนี้ดีมากเลยนะ ค่อนข้าง ค่อนข้าง smooth อยู่ เนี่ยเหมือนเหมือนมีคนพิมพ์มานะ E A U D N Z D เนี่ยผมชอบท่านี้ประจำใช้หลุดแนว นี่ อันนี้มี เอฟ ซี ตอบมาด้วย พอแล้ววันนี้จริงๆวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะเป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์ ก็ ไม่ต้องอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้เทรดนะทุกคนเว้นแต่ว่าอัดคลิป <laughs> จะทำให้ดู นะเทรด โอ ที ซี อะไรเงี้ย อืม อยากให้ทุกคนพักผ่อนนะไม่ไม่ควรที่จะไป ใช้เวลากับการอยู่กราฟเยอะนะทุกคนเพราะว่า มือใหม่ทุกคนอ่ะเข้ามาไฟแรงไงคือต้องอยู่กับกราฟเพื่อเรียนรู้ให้มากที่สุดจริงๆถ้าเราเทรดสักไปไปปีสองปีเราจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเราไม่ได้ต้องการที่จะอยู่กับกราฟเราแค่ต้องการเงิน ใช่ป่ะเราไม่ได้ต้องการที่จะรวยตอนแรกคนมือใหม่อาจจะจะคิดอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆเราต้องใช้เวลาแป๊บนึงกับกราฟแล้วก็ออกไปทำอย่างอื่นนะครับเพราะว่าถ้าคุณอยู่กับกราฟเยอะๆเนี่ยคุณจะเบลอคุณจะแบงค์นะครับไม่เป็นอันทำอะไรเลยไม่เป็นทำมาหากินอะไรเลยนะครับในชีวิตคุณจะไม่มีสีสันไม่มีความสดใส บอกไว้ก่อน นะครับโอ้ นายก็ลงมาแล้วลูกพี่อีนายลงมาลงมาลงมากลางอาณาเขตปิ้ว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 กลางอาณาเขตแล้วนะ สุคุนะช่วยข้าด้วยสุคุนะ โอเคเรียบร้อยจบแล้ว ง่ายๆแค่นี้ เทรดออปชั่นนะฮะนี่อันนี้เล่นข่าวนะไม่มีอะไรมากเล่นข่าว เล่นข่าวสองนาที เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกเพื่อนๆกัน เทรดลาวสามพอแล้ว เทรดลาวสาม บินครับผม พอก่อนนะ แอบซอยทองเมื่อกี้ <laughs> ส่งการบ้านทักแชทมานะคะ ว่าไม่ใช่พรุ่งนี้ต้องวันจันทร์ถ้าถ้าผมเทรดสดวันจันทร์เนี่ยเออถ้าผมเทรดสดวันศุกร์เนี่ยผมจะบอกว่า อ่าเสาร์อาทิตย์ไม่เทรดสดนะครับก็คือ ไปรอเทรดอีกทีวันจันทร์ นี่แหละแค่นี้แล้วก็ไปนอนทุกคน ง่ายๆก็วันนี้ก็สำหรับคนที่ดูคลิปอยู่แล้วก็เห็น guideline เห็นแนวทางที่ผมเทรดอยู่ประจำแล้วก็เอาไปศึกษาในแบบต่อยอดของเพื่อนๆเลยนะครับไม่ได้ห่วงวิชานะครับเพราะสุดท้ายก็กลับสู่สามัญ นะครับอืมแค่นั้นเลย เทคนิคเรียบง่ายก็สามารถทำเงินได้เหมือนเทคนิคเทพ เช่นเดิมเออเช่นกันนะโอเคสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Tan Official กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางการเทรดดีๆวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ
Damn, son, where'd you find this?